ท่านบอกว่าอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ มีจมูกแล้วให้หายใจเอง เราก็ตีปริศนาธรรมท่านตั้งนาน อ๋อ อย่าเอาความรู้ของผู้อื่นมาเป็นความรู้ของตัวเรา
อ๋อ
ให้เราปฏิบัติเอง มีความรู้เอง มีสติปัญญาเอง เอาความรู้ของเจ้าของ เพื่อมา เอ่อ อะไร อบรมสั่งสอนลูกศิษย์บริวารเราที่มีนั่นแหละ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ธรรมะก็เป็นกลางกลาง เป็นสิ่งที่ปกติ เป็นสิ่งที่ธรรมดา ต้องใช้ปัญญา อืม เพราะว่าพวกเรามีแต่เตลิดธรรมะ เตลิดความเป็นธรรมดา ก็เลยไม่เห็นธรรมะ อืม ต้องวางจิตเป็นกลางกลาง ใช้ปัญญาดูความธรรมดานี่แหละ มันถึงจะเห็นธรรมะธรรมะคือความธรรมดา ทุกข์ก็มีเป็นธรรมดา สุขก็มีเป็นธรรมดา เอ่อ เพราะฉะนั้นทุกข์กับสุขนี้ เป็นของที่อยู่ในจิตในใจ เอ่อ ของพวกเรา แต่เพราะไม่รู้ ก็เลยไปยึด <laughs> เลยไปยึด ทุกข์เกิดก็ยึดทุกข์ มีสุขเกิดก็ยึดสุขพอไม่มีสุขทุกข์ก็ปรากฏ ยึดไปยึดมามันก็กลายเป็นว่าทุกข์ก็เป็นเรา สุขก็เป็นเรา ไอ้เพราะความเป็นเรานี่แหละ มันเลยทุกข์ เพราะฉะนั้นให้มองทุกข์เป็นเรื่องธรรมชาติ ให้มองความสุขเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเรามองว่ามันเป็นสิ่งธรรมดา เราก็ไม่ทุกข์กับมัน นะ แค่นั้น
ปู่เปิดไหมตรงนี้ถ้ามีญาติธรรม เอฟ ซี มาไหว้ปู่ขอพรปู่ที่นี่ไม่มาได้
อ๋อ มาได้ ไม่ ไม่มีปัญหา ถ้า ถ้า ถ้าวันไหนปู่ว่างก็ยินดีต้อนรับทุกคน
ตรงไหนปู่บอกสถานที่ได้ไหม
ตรงนี้สถานที่ตรงนี้อยู่บ้านสวาย ตำบลสวาย อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นอาสม ลูกศิษย์เขาตั้งชื่อให้อาสมออยเตียนสรูล
อาสมอยเตียนสรูล
อืม
อาสมหลวงปู่สวงเลยเนาะอาสมอยเตียนสรูล
เออ เพราะลูกศิษย์ทางนี้ก็นับถือหลวงปู่สวงเป็นปฏิปทาครูบาอาจารย์สายกลาง
ปู่เคยเดินกับหลวงปู่สวงไม่เคยเห็นตั้งแต่ก่อนโน้นเลยนะครับ
ไม่เคยเห็น
อ๋อ
ไม่เคยเห็น ไม่เคยเจอท่าน ไม่เคยได้ยิน แต่ว่านิมิต นิมิต ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วมั้ง นิมิตเห็นท่าน แล้วก็ในนิมิตไม่คิดว่าเป็นพระหรอก คิดว่าเป็นคนบ้ามั้ง
อ๋อ
พอวันหลังรุ่งเช้ามาท่านก็ บอกบอกชื่อ ชื่อสวง แค่นั้น ก็จำแค่นั้นจนประมาณเกือบสิบปีจนได้ไปที่วัดไพรพัฒนาแล้วก็ไปเห็น ไปเห็นรูปร่างท่านในภาพในสังขาร ก็น้ำตาก็ไหลนะว่าโอ้ทำไมมัน ชัดเจนอย่างที่เราฝันนิมิตเป็นองค์องค์เดียวกันก็เลยโอ้ไม่ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็นแค่นิมิตเราคิดว่าเป็น อย่างอื่นแต่ที่แท้ก็ท่านมี มีจริง จากนั้นมาก็เคารพศรัทธาท่านถือเป็นครูบาอาจารย์ นี่แหละ ที่จริงไม่ได้ไปรู้จักท่านไม่ได้เป็น คนที่เดินตามเคยพบเจอท่านหรอก แต่ว่ามันเป็นนิมิต
หลังจากนั้นมาปู่ก็
นั่นแหละ
คิดถึงท่านท่านถึงเราเลยตลอดเนาะ
เอ่อ ตั้งแต่นั้นมามันก็เป็นเหมือนกับว่าท่านก็เข้าฝันบ่อยบอกให้ สวดมนต์ให้ภาวนาจนกระทั่ง เอ่อเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่หรือห้าสิบสามอะไรเนี่ยแล้วก่อนสึนามิท่านก็บอก แล้วก็เป็นจริง แล้วหลังจากนั้นแหละท่านบอกว่าให้ให้เราเข้าป่า ท่านบอกว่าอย่ายืมจมูกคนอื่นหายใจ มีจมูกแล้วให้หายใจเอง เราก็ตีปริศนาธรรมท่านตั้งนานอ๋อ อย่าเอา ความรู้ของผู้อื่นมาเป็นความรู้ของตัวเรา
โอ้
ให้เราปฏิบัติเองมีความรู้เองมีสติปัญญาเอง เอาความรู้ของเจ้าของ เพื่อมา เอ่ออะไร อบรมสั่งสอนลูกศิษย์บริวารเราที่มีนั่นแหละ อืมก็เลยเข้าป่าไปช่วงนั้นตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่อะไรประมาณนี้ อืมจากนั้นก็เข้าป่าตลอด เรื่อยมานี่แหละ
เข้าป่าจนมาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วปู่อยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้ประมาณสิบปี
สิบปีแล้ว
อยู่แรกๆไม่มีอะไรหรอกมีแต่กระท่อมยาคาน้อยๆ
อยู่แบบคนเดียวเลย
อยู่และลูกศิษย์คนหนึ่งมาดูแล แล้วก็ไม่รับพิธีอะไรทั้งนั้นภาวนาอย่างเดียว สวดมนต์จงกรมไป จนกระทั่งลูกศิษย์เขา มาสร้างให้อย่างที่เห็นนี่แหละ ทุกอย่างนี่เขาเขาซื้อเขาสร้างให้หมดเลย ปู่ไม่มีอะไรหรอก แม้แต่ชุดเสื้อผ้าใส่นี่เขาก็ยังซื้อให้ทุกวัน อันนี้ลูกศิษย์จากชลบุรีอันนี้ลูกศิษย์ทางบุรีรัมย์
สาธุเลย
มีเด็กไอ้เตอร์ อืม อืม จังบานเยี่ยมไม่ซื้อเยี่ยมหน่อยให้
เย็นเราเอาไปเย็นเอา เย็นแค่นี้พอ
ถามผู้เชี่ยวชาญเลขอะไรนะที่ปู่เขียนให้เมื่อกี้นี่เป็นเป็นเลขอะไรนะดู
อืม
หืมไหนเป็นเลขอะไรเมื่อกี้เนี่ย
เอาตะวะเกิดอารู้ตะวะ
เลขอะไรเอ่ย แต่ท่านวงกลมเลขเก้าเนาะ เลขเก้า พอดีซองของที่พันธบุญเก้าวัดที่เขียนไว้เยอะ ตอนนี้มันเลย นะ เลขเก้าไม่ใช่เก้าศูนย์ อ่ะเดี๋ยวปูประสาทเดี๋ยว แม่ครูเลขอะไรเนี่ย
เอาไปครูเอาไปครูก่อน
เอาปากกา แม่ครูยิงไปใหญ่เลย
อ่า
บางคนกี่กี่ชาวคนนอกนู
อ่ะอ่ะ อ่ะปูเขียนเป็นเป็นประ
มันได้จะเก้ามุจยะให้ส่วนหนากันเอา
อืม อืมปูเขียนหน่อยปูปูดูหน่อย
ไป
เอ้ยเคย อันนี้สองอันนี้แปดนะอันนี้เจ็ดอันนี้เก้า
อืมปูเขียนเป็นตัวอาราบิก เป็นตัว ดูง่ายๆหน่อยสิที่ปูเห็นนะ เอฟ ซี จะเห็นไม่เหมือนกันก็จะว่ากันเด้อ
เออถ้าให้ปู่ให้พรก็ถูกเด้อ
อืมสาธุสาธุ
ตัวละพันเลยนะ
เออจะให้
ตัวละหมื่นเลยรวยเร็ว
ให้ตรงๆเลยสามตัว
ให้ตรงๆเลยปูอ่าเขียนเลยปู
ๆอ่า อันนี้ก็ปู่เขียนยันให้เนาะ
อืม
แล้วก็แปลจากยันมา
อ่า
อืม
ปัญหามา
ตัวให้ปัญหาเลยเนี่ย
เอออันนี้ก็เลขนี่หนึ่งเนาะ
หนึ่งเรื่อง
หนึ่ง
อืม
หมุนใจใจสามเนาะ
สามสอง
หมุนใจสองเนาะ หมุนใจแปดเนาะ
<laughs>
<laughs> เลขยืงไอ้แปดสองแปด
เป็ด
อ่านี่เลขเจ็ดมันน่ะ
อืม
เอ้ยศูนย์ถึงเก้าถึงเริ่มค่อยตัว
เก้าตัว
อ่าปูแยกให้หน่อย
เออ อันนี้ก็เป็นเก้ามันนะอันนี้เก้าเออ
อืม
ก็ดี
เป็นไร
เรา
อืม มีซีนอะไร
เรียกว่า
อืม
มาถ้าถ้าถ้าให้แยกเนาะ
ก็แยกให้หน่อยปู
เราเราเราไล่ ไล่พลตรงนี้นะ เห็นไหมมันก็มีหนึ่งสาม มีสามสองใช่ไหม
อืม
เราบังคับ
สามสอง
บังคับจิต
มีสองแปดใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มีแปดเจ็ดใช่ไหม
เราไม่ปล่อยจิตให้เป็นธรรมชาติเราก็บังคับ
แล้วก็มีเจ็ดเก้าตรงนี้
เข้าใจไหม
เจ็ดเก้าก็มี
แล้วได้ภาวนา
เก้าศูนย์
เลขเก้าศูนย์วงกลม
ภาวนาเป็น
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว
ได้สมาธิ
หกตัว แต่วงกลมเก้าศูนย์ปูวงกลมให้หน่อย
แต่ปูวงกลมเก้าศูนย์
อืมแล้วเวลาสวด
นี่ ได้เคยเขียนเลขให้ลูกศิษย์ลูกหา
ไม่ไม่เคยเขียนให้เลย
ไม่เคยเขียนให้เลยสมัยก่อนรู้จักท่าน ท่านมาหาท่านท่านอยู่ในกอไผ่เนาะ
แต่ก่อนนะ
ท่านก็เอาบุหรี่สองม้วน แขวนไว้แล้วก็เอ้ยสองสองม้วนอะบุหรี่แล้วก็ มะม่วงลูกหนึ่งแขวนไว้ เราก็เดินไปหาปู่ไม่พูดอะไร หลวงปู่ให้ปัญหาบ่นี่สองหนึ่งหนึ่งสองเนาะ ออกจริงๆไม่พูด แต่ทางนี้ไม่มีมีปัญญาหรอก ปู่รู้ว่าจะให้เท่าไหร่ก็เลยไม่เคยได้
ถือว่าโชค
ปู่เก้าแห้งก็เคยมาที่นี่นะมา
อืม
ปู่เก้าแห้งเคยมา ปู่ไหว้ครูที่นี่ไหว้ครูใหญ่เนี่ย หมดไปห้าแสนกว่าบาท
อืม
นิมนต์พระร้อยกว่าองค์
ที่นี่เนี่ย
อืม เต็มทุ่งนาคนมาเป็นหมื่น
แต่ปู่รู้จักปู่ตั้งแต่นานแล้วยี่สิบปี
โอ้ยนานเลยเนาะ นานมาก
ท่านอยู่แบบนี้แบบสันโดษแบบไม่มี
แค่อย่างนี้แหละ จะง่ายๆและ ร่างปู่ทางนี้จะ นิสัย แบบ ตามใจลูกหลานไม่เคยเถียงไม่เคยพูดไม่เคยบ่น
แม่ปู่บอกว่าท่านเคยเขียนให้เลขสามตัวบ่ให้กับปู่
เวียนเนียน
เออเคยเขียนให้ครั้งหนึ่งนานแล้ว
แล้ว
ท่านปู่เขียนเป็นสงสารว่าเราไปไหว้ครูกลับมาเนาะปู่ว่าสงสารลูกหลาน
เอายาไป อย่าไปสงสัย
ไม่มีค่ารถท่านก็เขียนตัวเลขให้ ทีนี้ก็ไปซื้อคนอื่นก็ถูกได้เป็นหมื่นเลยแต่พ่อไปซื้อกลับยี่สิบบาทถูกโต๊ดยี่สิบบาท
อืม
โอ้ หลวงปู่ว่าฉลาดเกิน อืม
อืม
คือว่า ปู่เมตตาตรงเนี้ยถ้า คือ ต้องมีคนมีโชคอ่ะเนาะพูดถึงนะ
เรียกเรียกปู่ปู่ปู่อะไรนะชื่อปู่ชื่อปู่
ปู่ก็เรียกแต่ปู่สวาย
ปู่สวายอ๋ออยู่เขาสวาย
เอ่อ คือคือคือถ้าว่า
แม่ ไอ้ตอนหนัก
ถ้าพวกเราเรียกก็ว่าปู่สวายใช่ไหม เออแต่ว่าบางคนก็เรียกปู่หนึ่งเลย ปู่เบอร์หนึ่งเลย
ปู่เบอร์หนึ่ง
อืม
ปู่หนึ่งเลย
จิตมันก็สั่งสายจิตก็
ปู่หนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
วนไปว่าจิตมัน
ร่างปู่อันดับหนึ่งนะ
อืม
แต่เรื่องลึกๆนั้นลึกกว่านั้นอีก
อืม
แต่เขาเรียกแต่ร่างปู่หนึ่งปู่ที่หนึ่ง
อืม
ปู่ที่หนึ่ง
เอ่อก็ดูเส้นผมที่ เอ่อเรียกอะไรสว่าง ผมผมถักเองอ่ะถักเองโดยที่ท่านวีไม่ได้เลย
เขาเรียกอะไร
อ๋อเรียกผม
ถึงเวลา
พูดไป
ผมอะไรนะ
ชักเองนะผมภาษาไทยไม่รู้เรียกอะไรเนาะ
มันเป็นแค่รู้
สาธุเป็นบุญวาสนาได้มาที่นี่
ก็พวกเราได้เห็นเนาะ
จ้ะ
ได้เห็นปู่มาตั้งแต่ ตรงนี้เป็นทุ่งนาถมดินใหม่ๆปู่ก็ให้มาปลูกต้นไม้ ท่านก็อยู่กระท่อม
ถามปู่ว่ามีไหม
มุงยาคาใต้ต้นมะขาม
เออมันมีหรอก
มี ปู่ว่ามี
ครับก็ถือว่าโชคดี
ก็ถือว่ามาเจอท่านตรงนี้ก็ ท่านก็เรื่องธรรมะเนาะ
ท่านเมตตา
ท่านก็ทะลุผู้ปรองพวกเราเยอะ นะศึกษาธรรมะไป
ครับ เลขก็ประมาณนี้แหละนะ
อันนี้ก็เป็นเลขมงคลท่านให้
ผมคนท่านให้เฉยๆนะครับปกติท่านไม่เคยเขียนให้ง่ายๆ
ไม่เคยเขียนให้ท่านเขียนเป็นตัว ยันใช่ไหมเราก็มาแปลเอา
เจ็บ เจ็ดอะไร
เก้า
เจ็ดศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
อืม
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ